สวัสดีครับ วันนี้ น่าจะไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับวันนี้อ่ะก่อนอื่นเนี่ยก็ ต้องขอบอกก่อนว่าน่าจะวันนี้น่าจะลุยกันยาวๆอ่ะน่าจะไป เกี่ยวกับเรื่องขนของนะครับแล้วก็จะไปลุยศูนย์ขนส่งด้วยวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับ อ๋อแล้วก็ เรื่องจัดของนะครับของคุณอาร์มเนี่ยฝากมานะครับนายอาร์มเนี่ยฝากมาพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ แบบว่าคุ้นเรื่องคุ้นชินกันแล้วนะครับก็จะ เรื่องพวกเก็บของเนี่ยของผมเนี่ยตอนนี้มันอาจจะยังไม่เช้านะครับมันอาจจะมองไม่ได้เห็นมาก ของผมเนี่ยจะเห็นได้ว่ากล่องเนี่ยก็วางเป็นแบบ เต็มไปหมดเลยนะถ้าวางของเนี่ยก็วางไม่ต่างจากทุกคนหรอกครับก็วางประมาณนี้แหละ ก็จะมีกล่องปืนกล่องอาหารพวกน้ำเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ผมเอาไว้หมดเลยนะแล้วก็มีชุดนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับเตาทำอาหารอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยส่วนตัวนี้ก็คือ ถ้าเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยก็จะ เข้าสู่ ก็จะเอามาเก็บได้เลยอย่างเช่นยาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หนัง แล้วก็จะมีพวกการ์ดพวกบัตรอะไรพวกนี้นะ แหมรู้สึกว่า Last Day on Earth เนี่ยเริ่มมีหลอดไฟใช้ได้จริงๆแล้วนะ เนี่ยกลางคืนเนี่ยมันเปิดได้จริงๆนะครับหลอดไฟเนี่ยแต่ว่าเป็นหลอดไฟในกำแพงสุดท้ายเลยซึ่งมันต้องใช้แบบประตูนะครับถึงจะมีหลอดไฟอ่ะ คือไม่รู้ว่าทุกคนจะลงทุนไปขนาดนี้หรือเปล่านะครับเนี่ย โอ้มาตอนกลางคืนครับไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ไว้ก่อนเลยแล้วกัน ของผมเหรอก็ไม่มีอะไรมากนะ เอาปืนไปใส่เรียบร้อยลุยครับงานนี้ <laughs> หลายคนมองอย่างนี้โอ้แย่แล้ว เอาอีกแล้วสินะ หลายคนพูดเลยว่าโอ้โหตายแน่ 100% ตายแน่ๆยังไงก็ไม่รอดล่ะบอกเลย ไม่แน่นะครับสถานการณ์อาจจะพลิกก็ได้ ผมอาจจะรอดก็ได้นะ ซอมบี้เจ้าหน้าที่ไม่ตายครับแล้วก็จะมีตัวกัดเร็วมั้ง2ตัวที่รอดมั้งเนี่ยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตัวนี้เนี่ยไม่ตายนะครับ รู้สึกว่าเกาะหนาเหลือเกินมีตัวกัดเร็วตัวหนึ่งแล้วก็มีกะลาสีเนี่ยรู้สึกว่า เข้ามาไม่ทันระเบิดล่ะถ้าเข้ามาทันระเบิดก็ตายเหมือนกันครับ พอเรามาที่ขนส่งเนี่ยเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า มันน่าจะมีกล่องกล่องหนึ่งแหละที่รับประกันให้ กล่องนั้นจะเป็นของที่ลองกด2ครั้งมันก็จะเปิดแบบทันทีเลย คุณดูสิครับคุณดูความน่าเกลียดของมันสิครับเนี่ยมัน drop เป็นของเล่นเลยนะของพวกนี้มัน drop เป็นของเล่นอันนี้หายากนะเนี่ย นี่ก็หายากนี่ก็หายากนี่ก็หายากนะครับพวกนี้ drop เป็นของเล่นเลย โอ้ โอ้ยพระเจ้าช่วย ไม่ได้เอาจอกเกาะมาด้วยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูความระยำของมัน <laughs> เผื่อใครที่ เคยมาแล้วหรือว่ายังไม่เคยมานะครับพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะไปกดเอา เราก็จะได้รางวัลมา1ชิ้น นั่นก็คือน้ำมันแค่ขวดเดียวเท่านั้นแต่ว่าคุณต้องเสี่ยงเข้าไปกับซอมบี้เจาะเกาะพวกนี้โอ้โห ระยำเขาบอกเลย โอ้นักขุดเลยเนี่ย นักขุดก็ไม่ยากครับแค่ให้มันตีแล้วก็ถอยหลังไปทีละเล็กละน้อยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ใช้ skill เลยฮะอย่างนี้มันก็เปลืองนี่แบบนี้ อย่างน้อยก็ใช้ skill ในนั่นแหละครับแล้วก็ยิงไปแบบนี้เลย เรายิงไปรัวๆได้แล้ว คือตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอาปืนกล็อกมาด้วยเนี่ยเราจะกดค้างได้เลยนะ โอ้ย ไม่นะ วิธีสู้กับตัวนี้ก็คือสู้แบบตรงๆไปเลยครับ ถ้าเลือดมันไม่ต่ำกว่า 1,400 นะสู้กับมันแบบตรงๆไปเลยครับมันก็จะประหยัดนะตัวนี้ ไม่ต้องแบบอ้อมโลกอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้อ่ะลีลามันเยอะตัวนี้ ถ้าต่ำกว่า 1,400 เนี่ย แนะนำว่าหาที่กำบังนะครับ ลบลบลบ หาที่ ต่ำกว่าแล้วหาที่กำบัง อุ้ยเกาะหนาจริงเกาะหนาจริง แม่ผมน่าจะเอาปืนพกเจาะเกาะมาด้วยคือมันไม่ได้ประหยัดหรอกครับแต่ว่ามันทนอ่ะ อันนี้ผมบอกทุกครั้งเลยนะ กดค้างไว้ครับกดค้างไว้แล้วก็พอขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขยับได้ทันทีกดค้างไว้ที่ปุ่มเลื่อนเนี่ยปุ่มขยับเนี่ยแบบนี้นะครับประมาณนี้แหละ ไม่อยากเสียมากอะ งานงอกชัดๆเลยเล่นแบบนี้ <laughs> ตรงนี้เหมือนว่าไม่ใช่งานหยาบครับเป็นงานธรรมดา งานปานีตงานนี้ พิถีพิถันเลย ง่ายๆแค่เข้าไปแบบเช็คชื่อก่อนกับชายคนนี้ ไม่น่าได้อะ ต้องยิงล่อออกมา จัดการตัวนี้ก่อนตัวอื่นค่อยว่ากันต้องยิงล่อ เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งคงจะไม่เรียบหรอกครับคงจะหยาบละอีกตัวหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันมีเยอะ น่าจะ อู้ งั้นผมไม่ใช้แล้วกันครับ ไม่ใช้กับตัวพวกนี้แล้วกันเนี่ย เพราะว่าพวกนี้มันน่าจะมีเยอะ คือต้องรีบทำบั๊กอะ เร็ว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 รีบทำบั๊กเอาเป็นว่าครั้งนี้ลืมเอาปืนมาแล้วกันโดนเข้าไป30เลยโอ้โหมือยังค้างเลยอะ โรคจิตจริงๆ แน่นอนครับว่าพอลงแล้วเนี่ยเราก็ต้องขึ้นไปใหม่ อีกที รีบๆขึ้นเร็วๆโอ้ยพวกพยาธิพวกนี้ เอ้ย เรียกว่าโอ้โหระยำบอกเลย ต้องรีบเก็บของแล้วพอสแกนกล่องเสร็จแล้วอ่ะต้องรีบเก็บของแล้วล่ะ ไม่ มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้นะนี่โอ้ เอาออกไปเลยแล้วกันตัวนี้ มันทำไม่ได้เราต้องเข้าไปอ่ะเข้าไปรูทให้หมดก่อน ค่อยไปสแกนกล่องครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันรูดไม่ได้ รูทก่อนไปมาอันนี้ผมสัญญาให้แล้วว่าจะเอาตัวนี้นะครับเอาไปเลย ผมไม่หวังพิมพ์เขียวโดนหรอกนะ เพราะว่าไม่ได้แน่ๆ อันนี้ผมพูดจริงครั้งแรกเนี่ยได้ <laughs> เปิดมาเนี่ยโอ้โหจ้าเอได้ทันทีแต่ว่า สีน้ำตาลเนี่ยโอกาสน้อยสำหรับผมผมคิดว่าแบบนั้นแหละโอ้ ผมไม่หวังเลยถ้าได้กล่องนี้อ่ะผมไม่หวัง คือไม่คาดหวังอ่ะไม่ผิดหวังอ่ะแค่นั้นเอง เจาะเกาะเยอะแล้วก็โอ้โห ยังขาดแคลนอยู่พอดีเลยเจาะเกาะอ่ะ โอ้ เยอะเกินไปแล้ว <coughs> เรียกว่าที่นี่เนี่ยในช่วงแรกๆเผื่อใครที่ไม่มีของเยอะนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอีกสถานที่หนึ่งเลยที่อาจจะมีของเยอะ ในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเราซ่อมหอสังเกตการณ์แล้วก็มาได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าของดีเนี่ยเทียบเท่ากับฟาร์มเลยก็ว่าได้นะหรือว่าเพราะว่าถ้าเราเอาบัตรสีนี้เนี่ยไปใส่นะในช่วงแรกๆเนี่ย ก็พอได้หอมปากหอมคอบ้างอะ อย่างน้อยก็ได้ลิ้มรสอาวุธที่มันเยอะหน่อยอะ ถ้าโชคดีหน่อยก็จะอาจจะได้ตัวนี้มาแบบฟรีๆเลยอะ ส่วนมากไม่น่าแล้วน่าจะเป็นแบบพวกไม้ฮอกกี้พวกนี้อะ นี่ผมไม่คิดสภาพไม่ออกเลยนะ ว่าถ้าเราไม่มีกระเป๋าดำเนี่ยหรือว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมทำกระเป๋าดำหายเนี่ย มันจะยากแค่ไหน อันนี้ก็คือง่ายสุดแล้วนะ ปัจจัยการอยู่รอดเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นนะครับเนี่ย <laughs> นี่ก็คือปัจจัยสี่เลยนะเนี่ย <laughs> เข้ามาบ้านแล้วนะครับผมก็จะเริ่มจัดที่ยาก่อนยาเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยผมจะไปไว้รวมกันเนี่ยอย่างเป็นพวกอาหารพวกนี้เนี่ยผมจะเอามารวมกันที่นี่เลย แล้วก็จะกดให้มันเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเป็นแบบเป็นช่องแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้ พอเราเอากดเข้าไปใส่เนี่ยมันจะได้แบบ ปุ๊บแบบรวดเดียวเลยอ่ะเนี่ยเราก็จะแบ่งให้ช่องมันเต็มแบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วก็อาจจะมีแบบนี้พอกดใส่เนี่ยมันก็จะเอาไปใส่แบบปุ๊บเดียวเลยนะครับ มันก็จะง่ายไปอีกแบบของผมเนี่ยก็จะมาแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ ต้องรีบไปหอบของจากตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้เนี่ยเยอะ อุ้ยอันนี้ ทีแรกคิดว่าหอบหมดแล้วครับแต่ว่ายังไม่หมดนะ โอ้เยอะจริงครับ ส่วนประแจเนี่ยผมเอาไปด้วยนะเพราะว่าประแจเนี่ย มันถ้าเราต้องการเหล็กกล้าใช้ตัวนี้แทนได้อะประแจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลย ที่ช่วยผมให้รอดจากสงครามเย็นมาได้ <laughs> สงครามเย็นคืออะไรนะครับสงครามเย็นอ่ะ อันนี้เป็นชื่อเรียกเฉยๆนะครับตอนนั้นน่ะเรียกว่า โดนปล้นบ่อยนะครับก็อยากพยายามที่จะสร้าง บ้านที่มันเป็นผนังแบบเหล็กนะครับโครงการใหญ่อยู่นะโอ้โหแค่หินเนี่ยก็ยากแล้ว มา ก่อนอื่นนะครับวิธีที่ผมชอบใช้ก็คือพอตอนเข้ามาแล้วเนี่ย ของมันก็จะเต็มแบบนี้เลยอะ เสื้อผ้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวอันนี้มันอาจจะไม่ดูไม่เหมือนแล้วกันนะสมมุติว่าอ่ะเหมือนกับตัวก่อนเลยครับของมันเต็มประมาณนี้แหละเข้ามาไม่ได้จัดอะไรเลยนะมันเต็มแบบนี้นะครับพอเข้ามาแล้วก็เนี่ย มันจะเป็นกล่องรวมให้ ประมาณ 2-3 กล่องนี่แหละพอเราเอาของเข้ามาแล้วก็กดเนี่ยกดเทเลยกดเทใส่ทั้งหมดเลยแล้วก็กดจัดเนี่ยจัดของแล้วก็เทใส่กล่องนี้เต็มแล้วใช่ไหมก็เทใส่อีกกล่องนึงเลยครับเนี่ยเทใส่เลย ประมาณนี้แหละ แล้วก็เทอีกครับ เทอีกอ่ะตรงนี้ก็เทใส่อีก เนี่ย แล้วมันก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นครับ เนี่ย มันก็จะเกิดแบบนี้ขึ้น เนี่ย อย่างตัวนี้เนี่ยเอามาบ่อยแล้วใช่ไหมก็เต็ม20แล้วนะครับ เต็ม20แล้วเอากล่องที่ใช้สำหรับเทเนี่ย แนะนำว่าสักกล่องหนึ่งพอ นะครับ คือมันรีบไงครับ มันไม่มีเวลาจัดแบบขนาดนั้นนะสมมุติว่าอีเวนต์เนี่ยอย่างของผมเนี่ย เก็บของเนี่ยขนสองรอบเลยนะ ถ้าจะมา ขนแล้วก็แบบต้องเอาไปไว้ที่นี้กล่องนี้ต้องเอาไปไว้นั่น เทก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปเอา <laughs> แล้วไปเอาแล้วก็กลับมาค่อยไปจัดอีกทีนึงนะครับอ่ะอย่างของผมเนี่ยก็คือ ได้เวลาจัดแล้วใช่ไหมอย่างของผมเนี่ยก็ได้เวลาจัดแล้ว ก็จะเป็นเสื้อผ้าก็จะเอาไว้นี่แล้วกัน ก็จะมีส่วนของอาวุธนะครับอาวุธก็ เอาไว้นี่แหละกล่องนี้ โอ้ย เดี๋ยวขอเก็บแล้วกันนะครับ ขออนุญาตแบบเก็บแบบ ใช้แบบกล่อง เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับผมเอามาเทไว้แล้วก็มีอีกตัวนี้อีกอันนึงมาเรื่องพวกนี้เนี่ยโอ้โหสุดจะปั่นป่วนเลยกับเรื่องเก็บของเนี่ยนะครับ เก็บของให้เป็นที่เป็นทางนะครับ แล้วก็จะจัดโอ้ขั้นตอนจัดเนี่ยยุ่งยากมากครับ ของผมเนี่ยก็จะตรงนี้ก็จะเอาไว้นี่ตรงนี้ก็จะเอาไว้นั่นโอ้แต่ถ้ามีกล่องรวมแบบนี้นะกล่องรวมแบบนี้สะดวกสบายครับ คุ้มค่าที่จะลงทุนกับมัน เนี่ยยังไม่ให้แบบนี้ ผมก็เอากดใส่เลยมันก็จะแยกออกให้ทันทีอย่างตัวนี้เป็นขยะใช่ไหมครับอย่างขยะพวกนี้ กดใส่ทั้งหมด มันก็จะแยกออกให้ทันทีโอ้ยสบาย ครับแล้วถ้าใครไม่มีอ่ะก็แบบผมเลย <laughs> แบบผมเลยเนี่ยเอาเข้ามาแล้วก็เทเลยครับ เทเลย อย่างตัวนี้ก็เทเลยครับเนี่ยเทเลย พอเทเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเห็นได้ว่ามันจะมีบางอันนะครับ ที่เป็นแบบนี้อ่ะ20 20แล้วก็กดออกมา แล้วก็ตัวพวกนี้ใส่ ตัวพวกที่มันเป็น20เนี่ยกดออกมา อย่าง20ใช่ไหมครับว่าก็ออกมา เยอะครับอันนี้ แต่ว่าไม่ใช่แค่ผมนะที่มีปัญหาเรื่องของพวกนี้นะครับ เรื่องปัญหาเรื่องกล่องเต็มอะไรพวกนี้เนี่ยมือใหม่เนี่ยเขาก็แบบรู้สึกว่าแตกต่างจาก มือเก่าอย่างที่ผมอย่างของผมนะครับ คือโอ้ยไม่กลัวหรอกของเต็มเนี่ย ขอแค่มีก่อนน่ะอะไรพวกนี้นะครับเขาก็แบบประมาณนี้แหละ ก็คนละอย่างกันนะครับ ของผมเนี่ยก็จะเอาเข้าไปเก็บแล้วแล้วกันก็จะมีประมาณนี้ก็จะมาไล่ตัวไหนเนี่ยมี20ก็จะเอาเข้าไปเก็บนะครับประมาณนี้แหละครับผม ของพวกนี้เนี่ยผมก็ใช้สำหรับเทเหมือนกันนะครับแล้วก็เก็บมาแล้วก็มาเทใส่เลยเท แล้วก็เก็บมางานนี้เก็บมารัวๆแล้วก็เทครับงานนี้ <laughs> เอาเป็นแค่พวกไอเทมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับเข้ามา เอาเข้ามา เท โอ้ ไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยก็เยอะ20มา20ไอ้ที่เป็นพวก20เนี่ยก็เอามาเลย โอเค โอเค นี่ก็คือวิธีของผมนะครับ ที่แบบผมสนใจมากเลยนะ แล้วก็มีแนะนำมือใหม่แล้วครับ แล้วก็แนะนำกล่องศพนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำเดี๋ยวก็จะทยอยทำให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยที่ต่างจังหวัดเนี่ยอลหม่านมากเลยนะ ช่วงขายข้าวช่วงนี้นะครับ เกษตรกรตาดำๆก็เป็นอย่างนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อาจจะงานนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มามีสาระมาก ขออภัยด้วยนะครับ